หนึ่ง สอง
มันต้องใช้เสียงมันมีเหตุผลไงที่กูตีอ่ะ
เอาอีกแล้ว เอาจบ โอ๊ย
อันนี้เหตุผลก็คือมึงขวางไง
มาสิจะศึกษารีโมทกับคู่มือ
อันต่อไป ปึ้ง ปึ้ง สองเครื่องนี้จะเป็นของห้องเรา ว้าย
ก็
อุ้ยดีแผ่นกรองดี
ดูดเข้า
เปิดอ๋อปักพิกัดไปให้ละกันไปลองเล่นกันดูนะทุกคนราคาถูกมากถ้าเทียบกับในห้างปกติเราไปถามราคาที่ห้างมาโคตรจะแพงอันนี้คือถูกแต่ว่าห้องเรามันกว้างนิดนึงเราก็เลยซื้อมาใช้2ตัวส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเอาไว้ให้แม่เล่น